นี่ครับ นี่ก็สร้างแบรนด์ใหม่ชื่อ King Fish นะขายแฟรนไชส์ด้วย นี่ครับ อันนี้เป็นร้านนี้ปลาหมึกเงินล้านเลยครับเนี่ย เพราะปกติคนไม่ค่อยเห็นนะอันนี้เฮียต๋องนะ ปกติเขาจะเห็นส่วนมากจะเป็นเจ๊เหน่งออกสื่อแล้วส่วนมาก ไม่กลัวหนีบเหรอ
กินแล้ว
จีแล้ว
อันนี้ปูแดง
ไหนลองเปรียบเทียบกันให้ดูหน่อยถือหงายท้องให้มันเห็น
ปูแดงจะเป็นอย่างนี้
เห็นนะ
ปูแดงครับอันนี้ปูขาว
ไหนวิธีการเลือกไงสอนพี่หน่อยเดี๋ยว
เป็นปูเนื้อต้องกดข้าง
ปูเนื้อกดตรงไหน
กดข้างๆนี้
ไก่พุดปลาเก๋าแดง
นี่ครับโอ้ตัวนี้เก๋าแดง
พุดได้กินปีละครั้งนะ
อ๋อไม่ค่อยมีใช่ไหม
มันไม่ค่อยมีมันมีเป็นหน้าหน้ามัน
จาระเม็ดสำลีครับ นี่ ไข่เรียวเซลครับ นะหอยลายใหญ่ๆมันเป็นอาหารป่าก็เยอะนะครับตลาดปากน้ำเนี่ย หอยขม ครับมาตลาดปากน้ำมาทางที่ดีที่สุดมาทางสายลวดนะครับมาสองทางครับมาจากตลาดทางนู้นก็คือบนวงเวียนตรงนี้ หรือไม่มาเส้นสายลวดเลยยาวมาเลยนะฮะ แล้ววิ่งตรงไปเพื่อจะไปตลาดหัวเกาะเพื่อจะไปจอดรถครับถ้ามาจากเข้าทางหน้าตลาดนี่เข้ามันจอดไม่ได้ไง ตลาดบางฆ้องครับผม สวัสดีครับ อยู่ช่องไทยสายแดกแล้วนะครับวันนี้เรามาเที่ยวนะครับตลาดปากน้ำครับตลาดบางฆ้องติดกันนะครับ เห็นเมื่อวานนี้เขาบอกน้ำท่วมวันนี้จะมาดูหน่อยเป็นไงบ้างครับ น้ำท่วมหนักมากเลยเมื่อวานเนี้ยเดี๋ยวเราไปดูครับเป็นไงบ้างวันนี้ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ไม่ได้ใครมานานเลยครับเดี๋ยวนี้
จำพี่ได้
อ๋อจำผมได้ นะครับตลาดบางฆ้องฮะ ร้านปลาหมึกเงินล้านฮะนี่ฮะ
พี่มาถ่ายน้ำพอดีน้ำกำลังจะมา
จะมาดูถ่ายน้ำเนี่ยครับที่เขามาเนี่ย นี่ฮะ ร้านต๋องหนิงครับ ร้านดังตอนนี้ดังในโซเชียลมากๆครับ นี่ครับ นี่ก็สร้างแบรนด์ใหม่ชื่อ King Fish นะขายแฟรนไชส์ด้วย ถ้าเพื่อนสนใจก็ลองแวะเข้ามาติดต่อกันดูหรือว่า เข้าไปในเพจเขาก็ได้นะ นี่ครับ มีหลากหลาย นะเตรียมของไว้นะฮะทั้งอันนี้เป็นเอ็นปลาหมึก หนวด
แต่วันนี้ดู9 โมงกว่าไม่มาแล้วมั้ง
คาง กะจะมาดูน้ำสักหน่อยวันนี้
แต่ก็เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว
<laughs> นะครับอันนี้คือเฮียต๋อง ปกติมาจะมาเจอเจ๊หนิงนะ นี่ฮะ ปลาหมึกสายตัวเล็กฮะ นะครับ
เอาสาย
140
140เติม สายแก้วเติม
ขอโทษนะครับ
ปาก100เติม
นี่ครับไข่ปลาหมึกครับ หมึกอาเจน นะครับ อันนี้เป็นร้านนี้ปลาหมึกเงินล้านเลยครับเนี่ย ปกติคนไม่ค่อยเห็นนะอันนี้เฮียต๋องนะ ปกติคนเห็นส่วนมากจะเป็นเจ๊หนิงออกสื่อแล้วส่วนมาก นะครับร้านนี้มีแฟรนไชส์
หอยเชลล์เติมเข้าไป
มีลักษณะว่าเป็นสั่ง
เอาสายโบ้มาเติม
เสียบไม้นะฮะแล้วก็คือคุณก็ไปขายต่ออะไรเงี้ยสบายเลย
เอาน้ำจิ้มไป4 แผ่น เอาน้ำจิ้มมาเติม
นะครับ
จัดร้านสวยๆหน่อยพี่เข้ามายูทูบ
<laughs> เหมือนเดิมครับทำเหมือนเดิม
พี่เขา
เดี๋ยวนี้ร้านดังแล้วโอ้ย
รุ่นแรกเลยพี่เนี่ยรุ่นแรก ที่เป็นรุ่นแรกเลยนะ
<laughs> รุ่นแรกเลยเหรอ
รุ่นแรกคนแรกเลย
<laughs> เดี๋ยวนี้เจ๊หนิงดังแล้วไหมเหรอ
เขาพี่เนี่ยคนแรกเลยผมจำได้เลยผมเปิด คนแรก
<laughs> ครับผม ครับผ่านไปผ่านมาลองแวะมาครับร้านนี้ครับของสดของดีครับ จะซื้อแฟรนไชส์หรือจะอะไรก็มาติดต่อดูครับเข้ามาในเพจเลย ขอบคุณนะครับเฮียไปแล้ว ขอบคุณครับ นี่ครับ กุ้งติดๆกันมีร้านกุ้ง นี่ครับ แม่ค้าจะใส่ดีทุกคนครับตลาดนี้ครับ มีอาจจะมีบ้างที่บางคนเขาบอกคอมเมนต์มาว่า แม่ค้าหน้าบึ้งคือคนเหนื่อยๆครับก็อาจจะมีบ้างนิดหน่อยครับ ไม่กลัวหนีบเหรอ
กินแล้ว
ฉีดแล้ว
แล้ว
อยู่ปูตั้งแต่เด็กใช่ไหมเลยชินฮะ
เออก็ โดนบ่อยแล้วครับ
โดนบ่อยแล้ว
ครับโดนบ่อย
โดนปูหนีบบ่อยแล้วที่ร้านอะไรเนี่ยร้านเนี้ย
ที่ร้าน ลุงขาวปูทะเลครับ
ร้านอะไรนะ
ลุงขาวปูทะเลครับ
ลุงขามปูทะเล
ก็ทุกวันก็ จะส่งร้านอาหาร
เอาส่งให้ส่งร้านอาหารนะ
ใช่ครับก็จะมีของมาปูมาแล้วก็จะ
คือถ้าจะเอาไซส์พิเศษก็ต้องสั่งไว้ก่อนว่าง่าย มาสั่งจากไซส์พิเศษไซส์ใหญ่ๆร้านอาหารก็ต้องมาสั่งใช่ไหม
ฮะ ใช่ครับ
อืม
ร้านอาหารร้านอย่างเช่นร้านตรงทะเลร้านอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็จะมาสั่งตัวละเป็นโลก็สั่ง
อืม อ๋อไซส์ใหญ่ๆใช่ไหม นี่คือเรามาเก็บงานใช่ไหมคืออันไหนกล้ามไอ้ในเชือกหลุดแล้วมาผูกเชือกใหม่เหรอ
ใช่ครับเนี่ยอย่างเช่นตัว ครับมันหลุด เดี๋ยวก็ต้องมามัดใหม่
เป็นนั่นเป็นเหรอนะ
เป็นนะเป็นหมดเลย
อ๋อยังเป็นอยู่นะนี่ครับ
เป็นหมดเลยครับ
ขาหักนิดหน่อย นะฮะน้องเขาจะมาคัดอีกทีครับ จัดเรียงครับเนี่ยอยู่ติดกับร้านต๋องหนิงเนี่ยครับ อันนี้มีทั้งปูแดงแล้วก็ปูทองหลางครับเนี่ยผสมกันอันนี้ทองหลาง
นี่ครับปูทองหลางปูทองหลางก็จะขาวขาวอย่างนี้เลย
ฮะ มีทองหลาง
อันนี้ปูแดงปูแดง
ไหนลองเปรียบเทียบกันให้ดูหน่อยถือหงายท้องให้มันเห็น
ปูแดงจะเป็นอย่างนี้อันนี้ปูแดงครับอันนี้ปูขาว
นะ อันนี้ปูแดงปูขาว ราคาตอนนี้ต่างกันไหม
ก็
ธรรมดาปูทองหลางแทบแพงกว่าไม่ใช่เหรอใช่ไหมหรืออันนี้ขายรวมไซส์รวมเลย
ขายรวมเลย
ตอนนี้ขายไซส์รวมนะ
รวมเลยแล้วแต่คนชอบกิน
อ๋อ
มันปูทองหลางมันก็จะเนื้อหอมหวาน
อือ
ปูแดงมันก็จะปึ๊กครับ มันก็จะปึ๊กกว่า
อืม อ่าฮะ
แน่นกว่า ปูทองหลางก็อร่อยครับแล้วแต่คนชอบ
อืม นี่ฮะจัดเรียงสวยๆเลยครับ น้องบอกไม่กลัวหนีบเพราะว่าหนีบมันชินแล้วครับ ไม่ใช่ไม่กลัวโดนหนีบเพราะโดนหนีบมันชินแล้ว
โดนกินแล้ว นะครับเนี่ยอย่างนี้มันก็จะหลุด
นะ เนี่ยนะฮะเนี่ยฮะกล้ามจะหลุดท่านเนี่ย ต้องคอยเคลียร์คอยดูแลมันครับ
เวลามันหลุดก็ต้อง
แล้ววิธีการเลือกเป็นป่ะน้องเลือกเป็นป่ะเลือกไง ไหนวิธีการเลือกไงสอนพี่หน่อยเดี๋ยว
เป็นปูเนื้อต้องกดข้างๆ
ปูเนื้อกดตรงไหน
กดข้างๆอย่างนี้ครับตรงนี้
กดตรงนี้
กดอย่างนี้เลยถ้ามัน
กดถ้ากดแล้วกดตรงนี้แล้วมันไม่ลงแปลว่ามันแน่นใช่ไหมแน่นก็แปลว่าปูแน่น
ใช่ครับ แน่นแปลว่าอย่างนี้ปูแน่นแล้วถ้าตัวไหนลงก็จะแปลว่าไม่แน่น
กรณีปูเนื้อนะ ไม่แน่น
แล้วไข่
แล้วถ้าปูไข่ดูหลัง
ถ้าไปซื้อก็
ฮะ
ดูหลังนุ่นๆนี้ก็ได้ครับ
หลัง นี้หลังมันโก่งใช่ไหมเนี่ยอันนี้มันโค้งๆปูด
ใช่ครับแต่ว่าถ้าเป็นร้านผมจะแงะให้ดู
ๆแงะอ๋อ
จะแงะให้ดู
เขี่ยเปิดให้ดูนิดนึง
ใช่ครับเปิดให้ดูว่ามีไข่ไหม แต่ถ้าไปร้านอื่นเขาไม่แงะให้ต้องดู
พอแงะแล้วปูก็ช้ำหน่อยใช่ไหมกลัวก็บางร้านจะไม่แงะกลัวว่าปูจะเขาจะช้ำ
ใช่ครับ ใช่ครับถ้าร้านอื่นเขาไม่แงะให้ดูก็ดูท้องนูนๆอย่างเงี้ยครับ
ดูนี่กระดองนูนๆปูดๆนะฮะ
ใช่ครับ
นี่หลังเต็มแน่นอนว่าง่าย
ใช่ครับแน่น
เนี่ยฮะ ถึงเป็นเด็กแต่ความรู้เยอะนะครับเพราะเขาอยู่กับปูมาตั้งแต่เด็กครับผม อันนี้โลละ770ปูไข่ ปูเนื้อนี่650
600ก็มีหลายไซส์ครับอยู่ที่นี่ยังไม่แยก
อ๋อไซส์เล็ก
ไซส์
ไซส์เอาไปดองน้ำปลาได้ไซส์เล็กนะ
ดองน้ำปลานี่ก็ดองน้ำปลาขายอยู่ที่ไลน์แมนครับ
อ๋อที่นี่ทำเองเหมือนกันเหรอ
ทำดองน้ำปลา พวกกุ้งพวกกั้งพวกปูนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับทำดอง
ใช้ชื่ออะไรในไลน์แมน
เหมือนจะเป็นชื่อ ไข่นึ่งอะไรเนี่ยครับสักอย่าง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวถ้าชื่อไม่ตรงเดี๋ยวเข้าไปไม่ตรง
ครับ
แล้วเราปูที่ไหนมาปูสาขาหรือปูที่ไหนเนี่ย
สาขา
หรือปูใต้ปูสาขานะ
สาขาญาติทำบ่ออยู่
อ๋อญาติทำบ่อที่สาขาสบายเลยงั้น
แล้วทำมาขายที่นี่
นี่ครับ นะเด็กนะครับน้อยอายุน้อยแต่ว่ามีความรู้นะครับไม่ใช่ว่าแบบ เป็นเด็กเฉยๆเขาอยู่กับปูมาตั้งแต่เด็กครับญาติพี่น้องเขาทำปูอยู่สาขาครับ สนใจปูก็มาร้านนี้นะครับ อ๋อเนี่ยตัวใหญ่ครับ จัดเรียง โอเคขอบคุณนะครับ
ครับ
<laughs> นะครับ ตัวใหญ่ๆครับ ไซส์นี้ก็แหละ5-6 โลครับเนี่ย เผื่อเกินด้วย ครับเขาแรกหนึ่งนะครับ เดี๋ยวดูทักษะการแล่ปลามืออาชีพครับผม นะครับเลาะตามกระดูกก้างกลางครับนะฮะ มีดเขาก็ต้องคมนะครับ ครับทีสองทีนะฮะ ไวครับเขาทำแป๊บเดียว นี่ครับ สวัสดีครับ ขออนุญาตนะครับ ปลาสักครับปลาตาเดียวครับ นี่ปลาแดงสายแดง ปลาลิ้นหมา180โอเชีย180ครับ อันนี้นะฮะ
ตัวสวยตัวใหญ่นะจ๊ะ
ปลา เรียกปลาโจมเรียกหลายชื่อครับ
อ้วนบึกเลยสวย
นี่ครับ ลิ้นหมาเลยสวยครับผมเอาไปทอดกรอบอร่อยเลย ใส่มะม่วงไอ้
สี่ตัว สี่ตัวประมาณโล
4 ตัวโล เนี่ย180ครับสบายเลยครับไปทอด
มากเลยมาก
นี่ครับอันนี้คือปลาเห็ดโคนที่ว่าทำ แกงป่าปลาเห็ดโคนนะครับ นี่ปลาสำลี นี่สำลีครับนี่
เม็ดขาว
จระเม็ด
จระเม็ดขาว
อันนี้เต่าเต้ยครับ
นี่
เนี่ยอินทรีครับ นี่ปลาคงแดงขอบคุณนะครับ
ครับ
ร้านเยอะครับมีแซลมอนมีอะไรด้วย นี่เป็นแซลมอนนะครับ เนี่ยบางอลิฟครับ ชื่อร้านบางอลิฟ นี่ครับชื่อร้านมีนาหมึกสดครับผม ขออนุญาตนะ ร้านปลาหมึกปากน้ำนี่เยอะนะครับ เนี่ยหอย วันนี้ปลากระพงตัวเล็กเยอะครับ ตัวเล็กมาก ปลาหลุดไซส์ครับพวกนี้ เรียกหางประมาณหางปลาครับเนี่ยกองละ100เอาไปทอดกินเล่นเนี่ยได้ ขอบคุณครับ นะครับป้าทำให้เรียบร้อยเลย นี่ครับเราก็ไม่ต้องซื้อครับเก็บเอาครับ เครื่องปลาดุก อ๋อ นะครับ ขอโทษนะครับ นะครับ ดิ้นกันเบาๆหมดครับ ครับมันจะเป็น นี่ครับหอยปูครับ เอาไปยำเอาไปดองครับ หอยลายแต่ละเดี๋ยวนี้หอยลายลายแปลกๆเนาะ โอ้จระเม็ด200ครับผมวันนี้ เอาโปะ ขออนุญาตนะครับ นี่ครับ นี่ฮะ โอเชีย100 เดียว ปลาเก๋า อันนี้ไม่ใช่ปลาทูนะมันเป็นเหมือนปลาลัง ปรากฏแค่40ครับ อันนี้ปลาแปลกครับปลาแป้น ไม่ค่อยมีขายนะนานๆเข้ามา คุณยายขายอยู่ ขอบคุณครับ ปลากระบอก50เอง ปลาจวด นี่ครับน้ำทะเลเริ่มมาแล้ว ตลาดปากน้ำอันนี้มุมนี้วันก่อนโอ้ยออกมาอย่างฟุ อย่างเยอะฮะตอนนี้น้ำเริ่มขึ้นครับเนี่ย ในวิธีการกวนหมึกเข้ามาเขาจะมา เป็นแท่งมาฮะแช่แข็งเป็นแท่งมานะฮะ แท่งมาเสร็จแล้วก็มากวน ด้วยเกลือนะครับใช้เกลือกวน มันจะแข็งตัวเซตตัวครับผม ถึงจะมาขายอีกทีนะมาตอนมาจากโรงงานหรือมาจาก ห้องเย็นจะเป็นอย่างเงี้ยครับเป็นแท่งอย่างเงี้ย เป็นแท่งเนี่ย นี่ครับ ร้านขายกุ้งครับ ขายปลาหมึก นี่พุงปลาครับ ปลาซีเบ็ด นี่ปลาอะไรเอ่ย
ปลาอะไรคะ
อันนี้ปลาอะไรครับ
ตังกวย ตังกวย
ที่ไทยมีป่ะ ตังกล้วยเหรอ
ตังกวย
เหรอ เรียกไม่ถูกครับ ตังกล้วยครับผม ปลาทะเลชื่อมันเยอะมากครับ ขอบคุณครับ นี่ครับมุมนี้เลยเมื่อวานนี้ นี่ตอนนี้ เรามายังเริ่มน้ำเพิ่งเริ่มมาครับ เห็นการไหลไหม ครับกุ้งแม่น้ำเป็นๆครับ ร้านนี้ ชื่อร้านกุ้งเจริญ โล300 กว่าบาทครับ25ก็มี อาหารป่าครับหมูป่า ครับน้ำมาแล้วครับ ครับน้ำล้นเข้ามาอย่างนี้นะ นี่ครับ ครับเพิ่มยาวไปโน่นเลย นี่ยังพอโอเคอยู่นะยังไม่หนักมาก ครับ20 บาทครับ ตัวบึ้มๆเนี่ยฮะ วันนี้ทำตอนเซียนแล้วเนี่ยมืออาชีพหมด ไม่เป็นไรครับครับ นี่ครับ ปลาข้าวมันทะเลก็อีคุปนะครับ
ค่ะ
ปลาอีคุปอะครับเนี่ย อ๋อ นะครับปากน้ำเพิ่งเคยเห็นนะครับ
อร่อยมากเลยอ่ะ
ปลาอีคุปเขาบอกมันมันนะครับ
ค่ะ ปลาคุดปลาเก๋าแดง
นี่ครับโอ้ตัวนี้เก๋าแดง
คุดได้กินปีละครั้งค่ะ
อ๋อไม่ค่อยมีใช่ไหม
มันไม่ค่อยมีมันมีเป็นหน้ามัน
นะเก๋าแดงครับดูสีครับ
เก๋าแดงสวยมาก
ปลาอีคุดนี่เขาเรียกปลาข้าวเม่าทะเลนะครับมีอีกชื่อหนึ่งมีหลายชื่อ จาระเม็ดสำลีครับ นะปลาทูเปาะ ตาแดง ขอบคุณนะครับ นะครับ ตากกันตรงนี้แหละครับ ตากกันข้างล่างเป็นน้ำครับ นะครับ นี่ครับ ร้านเดิม ขออนุญาตนะครับนี่ ไข่เรียวเซียวครับ มีสองเกรดนะ มีหัวเรียวเซียว ร้านคุณยายนะฮะอยู่ทางเข้าตลาดครับ หน้าแบงก์กรุงไทยเลยเนี่ยร้านนี้ มีไข่ตลอดนะฮะ โซนที่เป็นตลาดบางฆ้องน้ำไม่ท่วมนะ จะไปท่วมตรงฝั่งที่เป็น ฝั่งตลาดปากน้ำครับ ซึ่งเป็นเรื่องปกตินะของปากน้ำเขาน้ำท่วมอยู่แล้วไง ครับปลาสำลีญี่ปุ่น ปลามาพักไว้นะเนี่ย ครับ หอยลายใหญ่ๆมันไม่รู้ หอยแครงครับ150ตัวใหญ่อยู่เหมือนกันนะ นี่เป็นหอยแครงเลือดด้วยเพราะดูลายจากลายนะ ครับมาแล้ว สะเดาวเริ่มเข้าแล้วครับตอนนี้ ฮะ ปากเป็ดครับ น้ำดอกไม้ปราสาทครับหลายชื่อ อาหารป่าก็เยอะนะครับตลาดปากน้ำเนี่ย หอยขมหอยเนี่ยฮะหอยเชอรี่ ตีนไก่ก็มีครับเนี่ย หอยนางรมกระปุก นะฮะ หมึกบ้าง กบปูแป้น ไก่บ้านครับ ปลาไหลนกนะฮะมีครบทุกอย่างครับ นี่ไก่เหนียว ปลาขี้ตังไม่อันนี้ไม่ค่อยสดเท่าไหร่นะปลาขี้ตัง ไฟกงนะฮะ ใบปอ นี่ เนี่ย ใบปอถูกๆครับอันนี้อย่างมีไข่นะ ปรากฏว่ามีไข่ จะจวด นี่ ปลาดุกทะเลครับแต่หัวโตนะตัวนี้ ผักก็เยอะอยู่นะ ราคาเริ่มลงแล้วครับ แต่ตลาดนี้พอสายๆก็จะเริ่มไวนะ พอใกล้เที่ยงก็จะเหลือน้อยมาก จะเหลือเป็นอาหารทะเลเยอะผักก็มีไม่กี่เจ้า เยอะๆคือมาเช้า7 โมง 8 โมง ไม่ควรเกิน9 โมง 10 โมงครับ 20 บาทครับเอาทำเค็มได้ครับพวกนี้ ครับตลาดวายหมดแล้วครับ